ช่วงปฏิบัติการรัก
คุณผู้ชมครับแม่คืนนี้ช่วงปฏิบัติการรักขอเยี่ยมโรงเรียนดัง โรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานคร เห็นเยาวชนของชาติรักการอ่านสนอกสนใจศึกษาหาข้อมูลแบบนี้มันภูมิใจจริงๆ <laughs> มาดูกันสิว่าคืนนี้น้องๆที่น่ารักจะไขภารกิจหัวใจที่สองพิธีกรมอบให้ได้หรือไม่ไปติดตามกันได้เลยครับ
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันไอ้ฉันยังไงก็ได้จะบอกอะไรให้เธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงปฏิบัติการรักค่ะ
คนนี้นี่สเปคพี่เลยนะคนนี้สเปค
อ่า
เห็นหน้าหนูแล้วเนี่ย หนูเปรียบเสมือนกับพจนานุกรมสำหรับพี่เลยรู้ไหม หนูทำให้ชีวิตพี่มีความหมายอะค่ะ
ขนาดนั้น
เอาเลยครับวันนี้พี่น้องหัวข้อของเราคืออะไรครับ
หัวข้อของเราน่าสนใจมากเลยค่ะ ก็คือประสบการณ์รักครั้งแรกน้องๆคิดว่าจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นสำหรับเราค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับสองทีมที่จะขึ้นมาโต้วาทีกันดีกว่า
ดีเลยค่ะ ให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยนะคะ
อ้าว
อันนี้แหละ
สี่ศูนย์สองสมองดี
นี่ไม่ธรรมดามีป้ายไฟมาด้วยนะคะขอบอก
พูดเป็นเล่นนะมีแฟนคลับมาด้วยนะครับ
ก็
สี่ศูนย์สองสมองดีฮี เอาล่ะเรามาทำความรู้จักกับกัปตันทีมนะคุณผู้ชมครับกัปตันทีมเชิญครับ
กลางเลยครับ
หน้าตาขี้อายมากเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดแผ่นป้ายเลยค่ะ
เชิญครับ
กัปตันทีมอันนี้แหละเลือกแผ่นป้ายเบอร์หนึ่งออกมาปรากฏว่าได้หัวข้อประสบการณ์รักครั้งแรกไม่จำเป็นและหนุ่มหล่อมาริโอเมารั่วแห่ง สี่ศูนย์สอง ได้หัวข้อประสบการณ์รักจำเป็นสองทีมพร้อมแล้วลูกทีมก็พร้อมแล้วครับแม่ถ้างั้นก็ไปลุยกันต่อหลังห้องเลยครับ
โอ้ แข่งขาได้อีก ยากไหม
อ๋อไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเพราะคิดว่า เยาวชนส่วนใหญ่ต้องเคยมีความรักครั้งแรกกันอยู่แล้ว
สู้ฝั่งตรงข้ามได้ไหมเพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็แน่นอนเหมือนกันนะคะ
สบายมากครับสบายมากครับ
สี่ศูนย์สองสมองดีอีอีเย่
อันนี้แหละเย่ไป
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม สี่ศูนย์สอง สมองดีอีอีด้วยค่ะ ไปเลยสามคน
ขึ้นชื่อว่าความรักอะยังไงมันก็ต้องสวยงามถูกไหมคะไม่ว่ามันจะจบด้วยรูปแบบไหนอะมันก็ยังคงอยู่ในใจเราเสมอไปถูกไหม เรามั่นใจว่าเยาวชนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะก็ต้องเคยมีความรักครั้งแรก ความรักอะทำให้เราอะรู้ถึงความผิดพลาดในอดีตมันเป็นประสบการณ์ที่เราครั้งต่อไปด้วยเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำสิ่งดีๆและครั้งแรกอะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องอย่างว่ามันอาจจะเป็นรักแบบเด็กๆความรักทำให้ชีวิตเรามีความหมายแล้วก็โลกสวยงามด้วย
ใจกับทีมพี่หน่อยดีกว่า
ค่ะ
อันนี้แหละปรบมือได้นะครับ
เชิญเลยค่ะ เปรี้ยวมาก
สิ่งที่เราจะพบบ่อยในวัยเรียนของเราเนี่ยคือ เซ็กในวัยเรียนผู้หญิงเนี่ยทำไมต้องซ้อมมาก่อนหรอไม่จำเป็นค่ะมันเป็นที่ธรรมชาติณจุดนั้นเนี่ยทำเป็นทุกคนค่ะ
ความรักค่ะเรารักใครคะไม่จำเป็นต้องรักแฟนค่ะรักพ่อรักแม่รักอะไรก็ได้ค่ะที่มันดีๆค่ะทำไมผู้หญิงเราต้องปล่อยตัวด้วยคะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องรักนวลสงวนตัวค่ะความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมนไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคคะใดๆค่ะความรักครั้งแรกไม่จำเป็นเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อน present คนนี้มากเลย ประสบการณ์รักครั้งแรกมันจำเป็นไหมครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นด้วยเหรอครับ
ชีวิตก็ต้องมีคนหลายๆคนผ่านเข้ามาอยู่ดีครับ
ครับผม
ก็ไม่จำเป็นต้องจดจำเรื่องเก่าๆจดจำแต่สิ่งใหม่ๆดีๆ
ไม่
จำเป็นค่ะ มีอะไรที่ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นกินอาหารกับคนรักครั้งแรก
อ๋อ
ได้ พบเพื่อนครั้งแรก อะไรแรก
อ๋อ
ๆ เราก็ต้องจำเป็นแล้วก็ต้องจำเอาไว้ค่ะ
ประสบการณ์ความรักครั้งแรกมันสำคัญหรือไม่สำคัญ
เฉย
หมายความอะไรหมายความอะไร
ไม่จำเป็น
ทีนี้อยากได้เสียงภาพรวมจังเลยค่ะอยากได้เสียงโหวตของน้องๆทั้งห้องเลยนะคะ
ครับ ครับใครที่คิดว่าประสบการณ์ครั้งแรก จำเป็น ยกมือขึ้นครับ
มีไหมคะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกครับใครที่คิดว่าไม่จำเป็นยกครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นยกมือขึ้นค่ะ
น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสามสิบอะไรเงี้ยนะ
เรื่องราวของความรักครั้งแรกจะจำเป็นหรือไม่นะคะมารับฟังกันเลยค่ะจากกูรูรักคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ผมว่าจำเป็นแต่ไม่จำเป็น คือจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์คนอื่น แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปมีประสบการณ์เองครับ ถูกต้องไหมครับเพราะบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยการเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองนั้นเนี่ย ไม่ได้แล้ว แต่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดคนอื่นทั้งที่ผมบอกจำเป็นก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าประสบการณ์ความรักนั้นมีอะไรบ้าง เช่นหนึ่งรักแล้วจะได้คู่ครองกันไหม คำตอบก็คือว่าความรักในวัยเรียนนั้นโอกาสที่จะได้แต่งงานกันเขาทำงานวิจัยแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ต่อว่าถ้าความรักในวัยเรียนเราเกินเลยไปกว่าความรักเราไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกันผู้ชายก็ได้ฟรีๆจริงไหมครับส่วนผู้หญิงก็เสียฟรีๆใช่ไหมครับแต่ได้ประสบการณ์ ใช่ไหมครับถูกต้องหรือไม่ถูกต้องผมไม่รู้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบ เราจะได้เปรียบกันเลยนะได้ผู้ชายมาหลายคน นะแต่ผู้ชายก็ไปหมดถูกไหมครับนี่ก็คือประสบการณ์ที่เขาเรียนรู้มา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งเรียนรู้ว่าถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์กันนั้นเนี่ย แล้วเราไม่มีการป้องกันตัวผู้หญิงมีโอกาสจะตั้งครรภ์ไหมครับ และถ้าเกิดคุณไปทำแท้งคุณก็ดังใช่ไหมครับหรือคุณไปทำแท้งสำเร็จมันติดอยู่ในใจคุณไหมครับ เพราะประสบการณ์แบบนั้นควรจะมีไหมครับ ก็ไม่ควรจะมีถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดเราเรียนรู้ตอนนี้เราก็รู้ว่าเออถ้าเรารักกันในวัยเรียนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้แต่งงานกันนี่น้อย งั้นถ้าเกิดเราจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นเราไม่ควรจะมีถูกต้องไหมครับผมจึงสรุปว่ามันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่นแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องหาประสบการณ์ด้วยตนเอง ขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้ว่าประสบการณ์นั้นบอกว่าเราต้องจำเรื่องดีๆกันและกันไว้ในรักครั้งแรกเพราะถ้ารักครั้งแรกเราไม่ได้เกินเลยไปแล้วเราอาจจะต้องจากกันไปด้วยเหตุใดอันควรวาสนามันมาเจอกันใหม่ที่หลังเราจำเรื่องเก่าได้เราต่อติดตุ๊บเลยไหม เห็นไหมครับนั้นจำเป็นครับแต่ไม่จำเป็นต้องทดลองด้วยตนเอง
ต้องขอบคุณคำแนะนำนะคะที่เฉียบคมแล้วก็โดนใจวัยรุ่นวัยทีนรวมถึงเราสองคนด้วยนะทุกๆสัปดาห์จากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ใช่ สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อรายการชูรักชูรสคร
สักครู่เดียวัค่ะ
บ
ชูรักชูรสขอเชิญชวนคุณผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมคิดกิจกรรมดีๆ สามารถส่งไอเดียของคุณมาได้ที่ชูรักชูรส แอท ว็อชด็อก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือชูรักชูรส แอท ฮอตเมล ดอท คอม ไอเดียไหนได้ทำจริง จะได้รับของขวัญแทนคำขอบคุณ ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว